สวัสดีครับ นี่คือ EazyReview กับผมอาเธอร์ อย่างที่เห็นตั้งแต่หน้าปกเลยนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้นะครับ คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสุดยอดรถกระบะพรีเมียมที่ต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาในตลาดมาตั้งแต่เปิดตัวเลยนะครับ ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วความสามารถแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Ford เนี่ยตั้งใจมากที่จะอัดเอาความดีๆเข้ามาในคันนี้เยอะมาก สมแล้วที่เขาบอกกันว่าเป็นเจ้าซุปเปอร์คาร์ในร่างของรถกระบะ จะดีขนาดไหนนะครับ เราตามมาดูกันในคลิปกันครับ บอกได้เลยนะครับว่าเจ้า Ford Next Gen Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นสุดยอดรถกระบะในชั่วโมงนี้อย่างไร้กังขาครับ ถ้าสังเกตนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ย Ford เนี่ยดีไซน์ตัวนี้เนี่ยออกมาให้ใหญ่ขึ้น ยาวมากขึ้น แล้วดูบึกบึนมากขึ้น หล่อขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ที่แน่นอนเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมที่จะลุยทั้ง on road และ off road ครับ และสำหรับเจ้ายักษ์คันนี้นะครับ Ford เนี่ยเคาะราคามาที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใช่แล้วครับ นี่คือรถกระบะที่ราคาเนี่ยเกือบ สอง ล้านบาทเลย มีให้เลือกเนี่ยทั้งหมด สี่ สี Arctic White Absolute Black Conquer Grey และสีที่เป็นฮีโร่ของ Ford ที่ทำโปรโมทและอยู่ในวิดีโอเราในวันนี้เนี่ยคือสี Code Orange แต่ที่พิเศษคือใครที่อยากติดสติกเกอร์ตรวจแต่งลวดลายนะครับจะต้องทำได้ที่ศูนย์แต่ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย เริ่มกันที่ขุมพลังนะครับ Raptor ตัวใหม่เนี่ยมีสมรรถนะทรงพลังหายห่วงแน่นอน Ford เนี่ยจัดเครื่องยนต์มาแบบจัดเต็มนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก EcoBoost ติด Twin Turbo ให้กำลังสูงสุดเนี่ยถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร เทียบกับเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ลิตรเลยนะครับ และมีเกียร์เนี่ยที่เป็น Automatic e-Shifter สิบ Speed เพิ่มมาให้ด้วยครับ ถ้าใช้แบบ on road นะครับ เราสามารถเร่งความเร็วเนี่ยจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยได้ถึงประมาณ หก วินาทีเลย และความเร็วสูงสุดเนี่ยจำกัดไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร จุดนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าใช้งานปกติเนี่ยผมว่าเหลือเฟือแน่นอนครับ และแน่นอนครับพี่บึ้มเนี่ยแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยอัตรากินน้ำมันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ เรียกได้ว่าซดพอสมควรเลย ถ้าขับทางโล่งๆ สบายๆนะครับ คันนี้เนี่ยเร่งได้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าใช้แบบเหยียบสุดๆเลยนะครับ ผมบอกเลยเหลือแค่ ห้าถึงหก กิโลเมตรเนี่ยต่อลิตรเท่านั้นเองครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าพี่ใหญ่ของตระกูล Ranger เนี่ยจะขนาดไหนเชียว ต้องบอกกันครับ Ford เนี่ยตั้งใจดีไซน์คันนี้นะครับออกมาให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น บึกบึนมากขึ้นนะครับเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะครับ Ford เนี่ยทำตัวนี้ออกมาให้ใหญ่มากขึ้น และมีติดโลโก้ Ford เนี่ยที่ชัดมากใหญ่มากอยู่ข้างหน้าด้วยครับ Ford ตั้งใจที่จะที่จะดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Ford Ranger เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่อเมริกานิยมกันมาก ต้องบอกกันตรงกระจังหน้าที่พิเศษนะครับมีกล้องที่มองหน้าด้วย ที่ทำงานกับกล้องที่อยู่รอบคัน กล้องที่มองหน้าเนี่ยที่พิเศษมีที่ฉีดน้ำให้ด้วย เมื่อเจออะไรสกปรกเนี่ยสามารถฉีดน้ำได้เพื่อเคลียร์กล้อง จะทำงานกับระบบ All Terrain ข้างหน้าเพื่อให้มองได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แน่นอนรถระดับนี้เนี่ยต้องเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ไฟหลักของมันเนี่ยจะเป็นตัว Matrix แอล อี ดี นะครับที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่พิเศษมากคือเจ้า Daytime Running Light แอล อี ดี ที่เป็นตัว C ตรงนี้เนี่ยดูแล้วมีเสน่ห์และดูบึกบึนมากครับ และที่มีเพิ่มมาให้นะครับก็จะเป็นเจ้าไฟตัดหมอกข้างล่างคู่หน้ามานะครับพิเศษกว่านั้นเนี่ยเรามาดูข้างล่างกันนะครับคันนี้เนี่ยแน่นอนเป็นรถลุยนะครับจะมีแผ่นเหล็กเนี่ยไว้กันแบบของอะไรที่มาโดนได้ด้วยนะครับถ้าขับไปลุยๆเนี่ยบางคนเนี่ยชอบกลัวด้านแผ่นล่างนะครับแผ่นนี้เนี่ยจะช่วยคุณได้เยอะมากครับทีนี้เรามาดูตรงข้างตัวรถนะครับถ้าข้างตัวรถเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าซุ้มล้อเนี่ยเขาดีไซน์คันนี้มาให้ใหญ่มากกว่ารุ่นเก่าด้วยช่วยทำให้ดูเนี่ยบึกบึนมากขึ้นนะครับเรามาดูตรงล้อกันนี่คือล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับที่เขาให้มานะครับ rims เนี่ยเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ความพิเศษเนี่ยอยู่ที่ยางที่เขาให้มาจากโรงงานนะครับยางที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นตัว Goodrich สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ นะครับเป็นยางแบบ All Terrain เรียกได้ว่าสามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนและ Off Road ได้อย่างสบายๆครับเราตามมาดูกระจกข้างตัวรถนะครับเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับที่พิเศษเนี่ยคือมีกล้องมองข้างให้ที่ทำงานกับกล้องรอบคันที่ช่วยกับระบบ Blind Spot Assist ด้วยตามมาดูตรงที่เปิดประตูนะครับที่เปิดประตูเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ใช่แบบอลลอยนะครับแต่ที่พิเศษเนี่ยเป็นแบบ keyless entry ถ้าอยากล็อกรถเนี่ยกดปุ่มนะครับหรือถ้าอยากเปิดเนี่ยแค่เอามือไปแนบก็จะเปิดปุ่มรถให้เลยอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากในตัว Ranger Raptor นะครับก็คือบันไดข้างบันไดข้างเนี่ยถ้าเหยียบเนี่ยเขาตั้งใจทำมาเป็นแบบเหล็กแข็งมากนะครับที่มันดีมากเนี่ยคือเมื่อฝนตกแล้วหรือเปียกเนี่ยไม่ลื่นแน่นอนไม่เหมือนกับบันไดข้างธรรมดาที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าคันไอ้บันไดข้างเนี่ยทนมากๆนะครับแค่เคาะเนี่ยก็ได้ยินเสียงของความทนทานแล้วต้องยอมรับเลยว่าไม่มี roof rack มาให้นะครับแต่เหมือนจะเป็นดีไซน์ที่ Ranger Raptor ทุกคันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ใครที่อยากไปติดเพิ่มเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับในการติด roof rack ครับทีนี้เรามาดูด้านท้ายของพี่ยักษ์ใหญ่นะครับแน่นอนเลยที่สิ่งแรกที่เราต้องพูดถึงคือไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วและถ้าสังเกตดีๆนะครับไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบตัวเขี้ยวสมแล้วที่เป็น Raptor ครับ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้ว่า Ranger ตัวใหม่เนี่ยมีที่เหยียบขึ้นตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ยที่ทำให้ขึ้นลงเนี่ยสะดวกมากแต่ Ranger Raptor เนี่ยไม่มีนะครับรู้สึกว่า Ford จะบอกว่าเป็นเพราะว่ามีท่อไอเสียตรงนี้ก็เลยไม่สามารถทำได้เราตามมาดูตรงกระบะท้ายกันนะครับกระบะท้ายของตัวรถเนี่ยดีไซน์มานะครับต้องบอกเลยว่ายังมีความเป็น Ranger ตัวเก่าอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ทำให้ดีไซน์เนี่ยดูเท่ขึ้นเยอะมากสิ่งแรกเลยนะครับที่เตะตามากเนี่ยคือโลโก้ Ford ตรงนี้ทำออกมาสวยมากเป็นแบบนูนเลยนะครับแล้วทำเป็นแบบสีดำเงินด้วยอีกอย่างนึงที่แน่นอนขาดไม่ได้นะครับ Ranger Raptor ตัวนี้นะครับที่เป็นโลโก้ของมันนะครับสวยมากและดูบึกบึนมากเข้ากับสีส้มมากที่ทำมาในคันนี้นะครับและแน่นอนเนี่ยตัว Ranger ทุกรุ่นนะครับจะมีที่เขียนอยู่ Ranger อยู่ตรงด้านท้ายอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับก็คือประตูเปิดท้ายเนี่ยเป็นแบบ Easy Lift นะครับจะมีความหน่วงๆเมื่อเปิดนะครับแล้วขอบอกเลยว่าเบามาก นะครับหนึ่งในปัญหาของ Ranger คันเก่าเนี่ยคือที่เปิดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากและยิ่งรถสูงเนี่ยยิ่งทำให้หนักเลยแต่คันนี้นะครับคือเห็นความตั้งใจของ Ford เลยที่ดีไซน์มาให้สามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวกง่ายและเบามากข้างในกระบะเนี่ยจะมีปลั๊กไฟมาให้อยู่สองตำแหน่งตรงนู้นเลยนะครับเหมาะมากสำหรับเอาไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆนะครับคือ Ford เนี่ยมีความตั้งใจดีไซน์มาในการใช้งานเนี่ยได้อย่างจริงๆแล้วแน่นอน Ranger Raptor ทุกตัวเนี่ยจะมี liner ที่มาครบแล้วทั้งกระบะดูปิด คือเบามากใช้ง่ายมากนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือเสียงของเจ้า Ranger Raptor คันนี้ที่พิเศษคือแน่นอนเป็นเครื่องเบนซินไม่ใช่เครื่องดีเซลนะครับและเป็นเครื่อง สามพัน แบบ bi-turbo ด้วยนะครับช่วยทำให้เสียงเนี่ยมันเพราะมากๆครับสังเกตง่ายๆนะครับว่า Ranger Raptor คือรถคันไหนนะครับจะมีท่อไอเสียคู่หลังนะครับไม่เหมือนกับเจ้า Ranger ปกติที่จะมีแค่ท่อไอเสียอันเดียวเสียงเครื่องเนี่ยมี driving mode อยู่ทั้งหมดสี่โหมดเลยนะครับโหมดเงียบโหมดปกติโหมดดังและโหมดบาฮานะครับโหมดเงียบเนี่ยเราลองมาฟังกันดูครับว่าจะเงียบขนาดไหนเชียว นี่เร่งเครื่องนะครับ ถ้า idle เครื่องอยู่เลยนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยและถ้าเร่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะเบามากผมบอกเลยว่าแอบออกจากบ้านได้ครับนี้เรามาดูเสียงปกติกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน โอ้ก็มีเสียงดังมากขึ้นนะครับมีแบบความ sputter เล็กน้อยทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเสียงสปอร์ตเนี่ยจะเป็นยังไงครับอ่า โอ้โหดังเพราะ โอ้เสียงมันหล่อขึ้นเยอะครับคือมันจะมีความทุ้มมันจะมีดังขึ้นแล้วพอ idle เนี่ยจริงๆแล้วมีความมีเสียงเครื่องให้เราได้ยินแล้วนะครับทีนี้เรามาลองมาดูโหมดบาฮากันนะครับ โอ้ โอ้โหมดบาฮาก็จะแบบเสียงมันมันแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับมันเพราะมากขึ้นนี่ก็คือเจ้าสี่เสียงของเจ้า Ranger Raptor นะครับแต่เอาจริงๆฟังเสียงเยอะๆแล้วพูดตรงๆผมอยากเข้าไปลองขับดูแล้วว่ามันจะขนาดไหนเชียวในแต่ละ driving mode ครับ ทีนี้เรามาดูกันภายในนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่า mood and tone ที่ Ford ออกมานะครับแบบเป็นแบบดุดันและโฉบเฉี่ยวนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำพร้อมกำมะหยี่ตัดสีดำมาด้วยนิดนึงและจะมีสีส้มนะครับที่เป็นสี Code Orange เนี่ยตัดมาให้ทั้งตัวรถเลยนะครับไม่ว่าเราจะซื้อสีภายนอกเนี่ยสีไหนก็ตามนะครับภายในเนี่ยเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยใครที่ไม่ชอบภายในสีส้มนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีทางเลือกครับ ทีนี้เบาะหลังนะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ Ford ทำมาให้นะครับคือเบาะหลังเนี่ยสามารถพับลงมาได้ นะครับพับลงมาเนี่ย เอาจริงๆไม่รู้ทำไมเพราะข้างหลังก็ใช้งานไม่ได้แต่จะมีแม่แรงที่แอบไว้อยู่ตรงข้างหลังตรงนู้นนะครับแต่ไม่ได้ช่วยเพิ่มให้มีฟังก์ชันอะไรได้เพิ่มเติม เข้ามานั่งแล้วโอ้โหแน่นอน Ranger Raptor คันนี้เนี่ยเขาก็ตั้งใจทำมามากนะครับคือฐานล้อเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะครับทำให้นั่งเนี่ยสบายกว้างขวางนะครับคือเป็นรถที่นั่งได้ห้าคนเนี่ยได้จริงๆแล้วพื้นที่สำหรับขานะครับก็มีเนี่ยพอสมควรอันนี้เนี่ยคือเบาะที่ผมนั่งมาเลยนะครับก็มีพื้นที่เหลือเนี่ยเล็กน้อยแต่ พื้นที่ตรงหัวเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเฟือพอสมควรเลย อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษนะครับคือคันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยมีแอร์มาให้แล้วนะครับสมกับเป็นรถราคาเกือบ สอง ล้านบาทนะครับแต่ไม่ได้เป็นแยกโซนนะครับยังต้องเป็นโซนเดียวกับข้างหน้าอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาก็จะเป็นพวก ยู เอส บี ต่างๆนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็นไมโครแล้วก็มีที่เสียบ แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย อันนี้เนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของ Ford ครับที่ข้างหลังตรงนี้ก็มีนะครับก็คือที่วางแขนนะครับแต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทำมาแบบ ขอให้มีก็พอแต่คงไม่ได้ใช้จริง แต่ว่าถือว่าใช้ได้คือ feeling ของเบาะทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็โอเคใช้ได้ครับอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องขออนุญาตติเนี่ยคือที่เปิดประตูตั้งด้านข้างนะครับเป็นพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจริงๆแล้วรถราคา สอง ล้านเนี่ยอาจมีความคาดหวังเนี่ยที่มากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ที่เปิดประตูเนี่ยเป็นแบบพิเศษของ Ford นะครับที่เปิดแบบข้างแบบ latch แบบนี้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเจ้า Ford Ranger Raptor ครับ ทีนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในของ cockpit ของเจ้า Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง เข้ามาแว็บแรกนะครับ ต้องยอมรับว่า Ranger New Gen ทุกคันเนี่ยดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะมาก ห้องโถงภายในเนี่ยดูค่อนข้างที่จะ modern แต่ยังมีความแมนดูความหล่อยังเหมือนเดิม สิ่งแรกเลยที่ต้องบอกนะครับ พวกคอนโซลทั้งหมดที่เขาทำนะครับ ก็บอกว่าเขาใช้วัสดุเนี่ยสำหรับ Ranger นะครับค่อนข้างที่จะดี วัสดุที่สัมผัสเนี่ยเป็นแบบนิ่มนะครับ มีวัสดุที่เป็นพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย แล้วมีลูกเล่นมีลวดลายเนี่ยที่เขาดูค่อนข้างที่จะ modern นะครับ บางคนอาจจะบอกว่า modern ไปนิดหน่อยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสำหรับรถที่เป็น New Gen เนี่ยผมว่าดูค่อนข้างที่จะลงตัวและเหมาะสม เรามาเริ่มดูกันที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับ แน่นอนเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multi function multi function แบบจริงๆนะครับ เพราะว่าปุ่มที่เขาให้มานะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพวก cruise control เป็นระบบความปลอดภัย ระบบเครื่องเสียงทั้งหมด แต่ฝั่งขวานะครับคือความพิเศษนะครับ อันนี้คือความ super multi function ของมัน เพราะว่าสามารถจูนรถ customize รถเนี่ยได้ตามใจเรานะได้แบบสุดๆเลยนะครับ สามารถ control ได้เป็นน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับ ช่วงล่างความนิ่มความแข็งนะครับ และเสียงของท่อไอเสียกับอีกอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตด้วย มีแบบ paddle shift นะครับ เข้าโค้งเร็วๆนะครับ สามารถช่วยเบรกได้ ทีนี้เราข้ามมาดูตรงคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางที่เตะตามากใน New Gen ทั้งหมดนะครับ ก็คือหน้าจอที่ใหญ่มากที่เขาให้มาในคันนี้นะครับ ใหญ่เนี่ยหลายคนบอกว่าคล้ายๆกับตัว Tesla เลยนะฮะ แต่ผมว่า Ford เนี่ยตั้งใจที่จะ lift brand เนี่ยให้ดูเนี่ย modern มามากขึ้น จอเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถ control ได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวรถจริงๆนะครับ สามารถ control ระบบแอร์การเชื่อมต่อนะครับ แล้วการเชื่อมต่อคันนี้แน่นอนครบเครื่องมาก มี Android Auto Apple CarPlay ให้ทั้งหมดแล้ว ถึงแม้จอเนี่ยจะสามารถ control พวกอุณหภูมิต่างๆได้ แต่ Ford เนี่ยก็ยังอัดที่มันเป็นปุ่มจริงๆเนี่ยมาให้ด้วย หลายคนเนี่ยบางคนยังชอบปรับแบบเป็นนวลอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าตอนที่ขับรถเร็วๆเนี่ยดูจอเนี่ยเอาจริงๆนะค่อนข้างเนี่ยลำบากนิดนึงและอาจจะอันตราย ถ้ามีปุ่มบ้างเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดี ถ้าดูมาข้างล่างนะครับจะมีที่ชาร์จแบบ wireless charging นะครับที่มีแบบแผ่นยางแล้วนะครับหลายคนพอ wireless charging เลี้ยวทีโทรศัพท์ปลิวไปถึงข้างนอกรถเลยนะครับแต่อันนี้นะ Ford ตั้งใจทำเป็นยางมาให้ และแน่นอนเนี่ยมีที่เสียบ ยู เอส บี ทั้ง สอง รูปแบบเลยมาให้ในคันนี้ เจ้าเกียร์ที่เป็นแบบ e-shifter นะครับ เกียร์เนี้ยเป็นเกียร์ที่ทำให้ดู modern มาก และ e-shifter สิบ speed เนี่ยมีให้เฉพาะใน Ranger Raptor และ Everest ตัวท็อปเท่านั้น จะเข้าเกียร์เนี่ยหลายคนเข้ามาอาจจะงงๆ อาจจะกดบีบข้างๆ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จะต้องกดปุ่มที่อยู่ตรงข้างหน้าตัวรถ แล้วดึงเกียร์กลับ เกียร์มันจะค้างเลยนะฮะ แล้วต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้มาก คือระยะของเกียร์เนี่ยแคบ หนึ่งอย่างที่ต้องตินะฮะคือบางคนเนี่ยคือเข้าเกียร์เนี่ยแล้วมันเลยก็มี เพราะว่าระยะเนี่ยมันใกล้มากเป็นระบบ e-shifter นะครับเป็นแบบ shift แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับโหมดข้างล่างตัวนี้เนี่ยความพิเศษคือสามารถปรับได้ว่าจะเป็น two อ่าจะเป็น four wheel หรือเปล่า และ four wheel เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับปรับ four wheel เนี่ยใช้ปุ่มพวกนี้นะครับแต่สามารถปรับ drive mode ได้เพิ่มเติมด้วยโดยการหมุนปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยพอหมุนแล้วจะแสดงผลอยู่ตรงคอนโซลกลางของตัวรถ แน่นอนเนี่ยก็มีระบบแบบ push start แล้วพอ start มานะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกทั้งหมดของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเท่มากหนึ่งอย่างที่ขึ้นมาเลยและเตะตามากนะครับคือคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอทั้งหมดแล้วเป็นจอค่อนข้างที่จะใหญ่ สิบสอง นิ้วเลย แล้วกราฟิกที่เขาทำมาให้นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยมากพอเปลี่ยนโหมดตัวรถนะครับดูครับโอ้โหคือมันดูเท่ครับมันทำให้รถเนี่ยมันดู modern มาก ระบบความปลอดภัยนะครับก็ต้องยอมรับว่าอัดมาให้แบบเต็มคัน เป็นค่อนข้างที่จะ standard สำหรับรถสมัยนี้แล้วนะครับพวกระบบ เอ บี เอส อี บี ดี ระบบกันล้อลื่น traction control นะครับระบบ adaptive cruise control และมีระบบตรวจจับลมยางให้ด้วย ต้องบอกเลยว่า Ford เนี่ยอัดมาให้แบบเหลือเฟือจริง ๆ ตอนนี้เราก็มาลองขับเจ้า Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็ขับมาได้สักประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ขับแถวในเมืองเฮ้ยความรู้สึกแรกต้องบอกเลยว่ามันขับง่ายกว่าที่คิดสบายกว่าที่คิดนะจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเทอะทะมากหรือใหญ่มากสำหรับตัวในเมือง ช่วงแรกที่ขับนะครับผมให้พวงมาลัยเนี่ยเป็นโหมด normal นะครับแต่ในที่สุดเนี่ยในที่สุดขับไปเรื่อยๆเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเป็นโหมด comfort นะครับคือโหมด comfort เนี่ยเปลี่ยนพวงมาลัยได้กดปุ่มตรงนี้นะฮะคือจะทำให้พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเบาขึ้น สามารถเปลี่ยนการใช้งานของการความหนักของพวงมาลัยเนี่ยได้อย่างง่ายมากแค่กดปุ่มตรงพวงมาลัยเลย อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้เนี่ยมันใช้งานจริงๆในในทุกวันได้มากกว่าปกติ ต้องยอมรับถนนกรุงเทพค่อนข้างที่จะแย่นะครับแต่ช่วงล่างเนี่ยเอ้ยมันใช้ได้เฮ้ยมีความรู้สึกว่ารถเนี่ยถึงแม้จะสูงมาก นะครับแต่มันไม่รู้สึกว่ามันเหวี่ยงมากช่วงล่างเนี่ยมันยังรู้สึกว่ายังมีความแข็งอยู่นิดหน่อย แต่ไม่มากเกินไป บางครั้งเนี่ยรถถ้ามันจูนมาไม่ดีเนาะช่วงล่างถ้ามันสูงๆแบบเนี้ยมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาขับไปเรื่อยๆรู้สึกเมารถ แต่คันนี้เนี่ยเฮ้ยใช้ได้รู้สึกมีความหนึบ มีความแข็งอยู่เล็กน้อย นั่งไปสักพักนะครับต้องยอมรับว่าเบาะเนี่ยรู้สึกค่อนข้างที่จะดีนะครับนั่งเนี่ยค่อนข้างจะจะสบาย พอผมมองมาแล้วตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเบาะมันโอบแบบนี้บางครั้งจะอึดอัดใช่ไหมครับรู้สึกว่าไม่ค่อยดี แต่ว่าเบาะเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากไอตัวโอบเนี่ยช่วยเฉพาะตอนที่เข้าโค้งเร็วๆเท่านั้นเบาะเนี่ยฟอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าได้รับ inspiration การดีไซน์เนี่ยมาจากไอตัว เครื่องบินเจ็ต เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับอาจจะเวอร์เล็กน้อย แต่ว่ามองเห็นลวดลายและความโอบเนี่ยของเครื่องบินเจ็ตมา ถ้าเราดูตรงคอนโซลข้างบนนะครับ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดเก็บเรดาร์และก็กล้องมองข้างหน้านะครับ ระบบนี้เนี่ยจะทำงานกับระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีค่อนข้างจะครบเครื่องมาก คือมีระบบระบบ Pre-collision Braking Adaptive Cruise Control นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับรถที่ถือว่าเป็นรถกระบะเนาะนะครับถ้าเราขึ้นไปอีกเนี่ยตรงนี้จะมีที่ใส่แว่นตานะฮะขอบคุณมากที่ใส่อันนี้อุตส่าห์ใส่อันนี้มาให้นะฮะแล้วที่พิเศษเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยจะมีที่ที่สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ต่ออะไรมานะครับแต่จะเป็นไฟที่ Ford ต่อมาให้เพราะว่าคนที่ซื้อ Raptor เนี่ยชอบเอารถคันนี้ไปแต่งติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วจะต้องเสียบเข้ากับไฟในตัวรถ Ford เนี่ยก็อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้ให้สามารถที่จะต่อสายไฟเข้าไปง่ายๆ แล้วก็เปิดปิดเนี่ยได้อย่างเท่ๆครับคันนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะต้องยอมรับว่าเป็นระบบมัลติมีเดียทั้งหมดที่เขาอัดมาในคันนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์มากของคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงของ บี แอนด์ โอ Bang Olufsen นะครับที่ให้มาถึง สิบ ตำแหน่งเลย ที่จะมีฝังอยู่ในเสานี้ด้วยแล้วตรงพวกคอนโซลประตู แล้วแน่นอนที่ทำงานควบคู่กับหน้าจอตัวนี้นะครับหนึ่งอย่างที่ต้องขออนุญาตตินิดนึงนะครับคือหน้าจอนะการใช้งานเนี่ยยังมี delay อยู่เล็กน้อยนะครับตอนที่ใช้สัมผัสเนี่ยมันยังฝืนมันยังขัดขัดอยู่ยังมี delay อยู่เล็กน้อย อันนี้ก็ต้องขออนุญาตติเขาเอาจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอา Ford Raptor เนี่ยไปลุยในทางที่มันเป็นวิบากมากๆ เพราะต้องยอมรับว่าคนมีเงิน สอง ล้านบาทนะครับเพื่อซื้อรถปิกอัพนะครับผมบอกเลยส่วนมากแล้วใช้ในเมืองมากกว่าใช้ขับทางไกลเร็วๆมากกว่า วันนี้เนี่ยเราจะไปพิสูจน์ความเร็วของตัวเครื่องนะครับการขับเนี่ยสบายขนาดไหนตอนที่เราขับไปเร็วๆ ตอนนี้เราก็ขับอยู่ในโหมดที่ปกตินะครับขับอยู่ในความเร็วที่ประมาณสักร้อยกว่าแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเสียงของลมนะเพราะรถขนาดนี้จะชอบมีปัญหาเรื่องเสียงลม เสียงลมนี่น้อยมาก คือเขาทำมาแบบโคตรเก็บเสียงเลยผมบอกสำหรับรถที่ใหญ่ขนาดนี้นะและทำให้เสียงลมนี่เงียบขนาดนี้ได้นะผมว่าคือมันมันมัน impressive มาก เสียงเครื่องอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้ดังมาก ถึงแม้เป็น วี หก เครื่อง สามพัน Twin Turbo นะ แต่เฮ้ยมันก็ไม่ได้ดังมากนะลองเร่งขึ้นหน่อยอ๋อโอ้โห สุดยอดอ่าเสียงลมเนี่ยเริ่มมาตอน ร้อยสามสิบ กว่าแล้วโหแต่เลี้ยวแล้วหนึบเลี้ยวได้เบรกเบรกแบบมั่นใจ แต่คือเสียงเครื่องมันก็มีเอกลักษณ์อะขนาดเราอยู่ในโหมดปกติเนาะโอเค เราลองขับเข้าโหมดที่เป็นโหมดสปอร์ตกันนะครับเสียงเครื่องเนี่ยจะเริ่มดังขึ้นมาโอ้เสียงท่อไอเสียมาเลยฮะโอ้โหเฮ้ยโหมันพุ่งกว่าเยอะว่ะโหมันโหมันมันเข้าโค้งความเร็วสูง โหมันดีอ่ะ คือมันดี คือมันเกาะถนนเลยเมื่อกี้แบบก็ก็เข้าโค้งอ่ะความเร็วกลางๆนะแต่มันไม่มี skid เลย คือถึงแม้รถมันสูงแต่มันยังมีความหนึบที่ค่อนข้างที่จะดี โอ้โห ขอแซง โอ้โห คือเสียงเครื่องมันได้อะ feeling รถกระบะคันอื่นยี่ห้ออื่นนะ มันไม่มีทางได้เสียงอะไรและความรู้สึกเนี่ยที่มันประมาณนี้ คือมันเหมือนขับ Mustang อยู่ เสียงเหมือน บี ที ห้าสิบ แบบแต่งมา เพิ่มท่อเพิ่มทุกอย่าง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ คือรอบเนี่ยมันมาทันทีเลยนะ บางครั้งเอ่อรถเทอร์โบเนาะมันจะต้องรอให้รอบมันขึ้นหน่อย แต่ไอตัวที่มันมีคู่ด้วยระบบที่มันช่วย anti delay เนี่ยเฮ้ยมันดีมาก คือเร่งตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนี่ย คือรู้สึกไปเลย ทันทีเลย โอ้โหแล้วเสียงมันมาเสียงมันเพราะอ่ะคืออยากขับเร็วอ่ะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มันมีออปชันนะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับออปชันการที่เอาไปลุยป่าพวก all terrain ต่างๆเนี่ยฝนตกอยู่ใน mud rut ระบบไต่หิน จริงแล้วมันมีค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆไอ้โหมดลุยวิบากต่างๆของคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเลย คือมันเป็นรถกระบะที่ไม่ได้ออกแบบมาแค่เป็นรถกระบะธรรมดา มันเป็นรถกระบะที่ออกมาแบบ all terrain จริงๆ พอเข้าไปดูออปชันนะเกือบจะเป็นแบบระดับ Land Rover เลยคืออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้ไปขับ Land Rover มานะครับออปชันที่ให้เลือกเนี่ยประมาณนี้เลย สิ่งที่ผมอยากเห็นนะอยากลองเอาคันนี้ไป test ดูเทียบกับพวก Land Rover ว่าจะสู้ได้ถึงขนาดไหนเชียว แต่ผมบอกเลยว่าในรถที่ราคาประมาณนี้นะคือล้านแปดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่มันไม่ธรรมดาในราคาล้านแปดนะแล้วมีประสบการณ์การขับรถแล้วมีความสามารถที่จะลุยได้ขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ หลายคนชอบบอกนะครับว่าเฮ้ย Ford Ranger Raptor เนี่ยราคาล้านแปดเนี่ยเป็นกระบะราคาล้านแปดเนี่ยบ้าหรือเปล่าทำไมถึงกล้าซื้อกันนะครับแต่ผมว่าต้องกลับคำถามต้องบอกว่าล้านแปดเนี่ยจะซื้ออะไรได้ดีที่สุดเพราะพูดต้องพูดตรงๆว่าล้านแปดเนี่ยจะให้ซื้อรถที่เป็นเครื่อง สามพัน ไบเทอร์โบนะครับ วี หก ขนาดนี้แล้วมีสมรรถนะได้ขนาดนี้เนี่ยมีไหมผมว่าน่าจะมีคันนี้คันเดียวเลยที่อยู่ในคลาสที่อยู่ในระดับนี้ก็ต้องเลือกเอาอยากได้แบบ Fortuner ธรรมดา Everest หรือว่าจะขึ้นมาเป็น Raptor แบบนี้เลยนะครับคือความเท่ประสบการณ์นะครับความสนุกในการขับเนี่ยมันมันหาที่อื่นไม่ได้แล้วต้องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่เทียบได้ในคลาสของมันเองแต่รถใหญ่อาจจะคิดว่าขับรถยากในเมืองนะครับแต่ผมบอกเลยง่ายมากเพราะว่าอะไรขับไปปุ๊บนะแม่งแหวกออกหมดเลยไม่มีใครกล้ามามอไซค์ไม่กล้ามาเลยคือแค่เห็นเนี่ยคนมันก็เกรงใจแล้วคนมันกลัวแล้วนะครับทำให้จริงๆแล้วขับในเมืองเนี่ยไม่ยากจะกลับรถทีนะครับเบรกล้อเบรกกันทุกคนผมบอกเลยไม่ต้องกลัวครับขับ Ranger Raptor นะทุกคนหลบหมดไม่มีใครกล้าออกมารถใหญ่ขนาดนี้ดูดูเห็นป่ะทุกคนหลบ <laughs> เอาละครับ หลังจากไปลองขับกันมาแล้ว ส่วนตัวผมต้องบอกเลยนะครับว่ารถ Ford Ranger Raptor คันนี้เนี่ย Ford เนี่ยทำมาได้อย่างลงตัวและครบเครื่องมาก ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองขับ on road หรือ off road นะครับ ต้องบอกเลยว่าสามารถลุยไปได้ทุกเส้นทาง เหมาะแล้วที่เขาบอกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ฝังอยู่ในร่างของเจ้า Pickup Truck ครับ ส่วนคันนี้นะครับ ถ้าใครอยากออก Finance นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ Eazycar มีข้อเสนอสุดพิเศษ คือออกรถดาวน์ศูนย์บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีทุกค่าใช้จ่ายตลอดการใช้งาน เพียงแค่จ่ายรายเดือนในราคาเท่านี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งฟรีทุกค่าใช้จ่ายตลอดการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภาษีพรบซ่อมหนักซ่อมเบารวมทั้งยางรถด้วย ผมบอกเลยว่ารวมในค่าบริการเรียบร้อยแล้ว ใครอยากมีรถใช้สบายและไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจนะครับ เข้ามาหา Eazycar ได้เลย เราพร้อมให้คำปรึกษาครับ ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณ Ford วี พี เอ เพชรเกษมนะครับที่เอื้อเฟื้อให้รถมาใช้ในวันนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ